สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง ฟอร์ด แอปเปิ้ล นั่นเองครับวันนี้อยู่ที่โชว์รูม ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับโชว์รูม ฟอร์ดยอดขายอันดับ 1 ของประเทศไทยนะครับแล้วก็ทีมยอดขายอันดับ 1 ของประเทศไทยด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเป็นคลิปพิเศษที่ผมจะรีวิวรถระหว่าง Stormtrak ขับ 4 คันนี้นะครับราคารถ 1,414,000 บาทเป็นตัวท็อปรุ่นสุดของ Stormtrak เขาเลยนะครับกับ Everest Sport คันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นของ Everest Sport รถครอบครัว PV นะครับคันนี้ราคารถ 1,507,000 บาทนะครับแต่คันนี้แต่งเรียกว่าแต่งทรงวัยรุ่นดูไบนะครับกับคันนี้ Stormtrak แต่งทรงเรียกว่าทรงใช้งานสวยงามแบบนี้นะครับก็ใช้งานทั่วไปนะครับแต่งแบบเรียบหรูดูดีนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเปรียบเทียบกันนะครับว่ารถทั้งสองรุ่นเนี่ยมีคุณสมบัติแตกต่างกันยังไงนะครับเหมาะกับลูกค้าที่จะเอาไปใช้งานแบบไหนนะครับเน้นครอบครัวเน้นการใช้แบบกระบะออฟโรดเน้นการบรรทุกนะครับก็ถือว่าเดี๋ยววันนี้มีคลิปนี้มีคำตอบให้ลูกค้าได้ตัดสินใจกันอยู่นะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับรถทั้งสองคันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นกระบะ คันหนึ่งรถครอบครัวคันหนึ่งนะครับเราเริ่มที่ Stormtrak กันก่อนคันนี้เป็น Stormtrak ขับ4นะครับราคารถ 1,414,000 ยังไม่รวมค่าชุดแต่งกับค่าสีนะครับสีส้มเนี่ย Serena Orange เนี่ยเขาจะเพิ่มสีอีก 10,000 บาทสำหรับตัว Stormtrak ขับ 4 คันนี้นะครับรถของรุ่น Stormtrak เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 สีนะครับสีนี้ก็ลูกค้าสามารถเลือกได้ชอบสีอะไรนะครับมี4สีให้ลูกค้าเลือกเลยนะครับก็เป็นแบบให้ลูกค้าเลือกนะครับกับรุ่น Stormtrak ของเรานั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวสีเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าลูกค้าชอบสีอะไรนะครับ มีทั้งหมด4สีเลยนะครับนี่ตัวนี้นะครับ Stormtrak เนี่ย ก็จะเป็นรถกระบะ High Series ที่เป็นตัวท็อปสุดนะครับนี่ มี 2 รุ่นให้ลูกค้าเลือกนะครับขับ 2 1,279,000 มี4สีขับ 4 1,414,000 นะครับลูกค้าชอบสีอะไรก็เลือกได้เลยนะครับสีเพิ่มสีที่เพิ่มสี 10,000 ก็จะเป็นสีส้ม Serena Orange คันนี้นั่นเองนะครับกับรุ่น Everest Sport Everest Sport เนี่ยเขาจะเป็นรถ PV เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับเน้นการใช้งานราคารถก็จะ 1,507,000 มีทั้งหมด 7 สีให้ลูกค้าเลือกนะครับนี่สีที่เพิ่มเงินก็จะเป็นสีขาวมุกนะครับสีส้มนะครับเพิ่มสี 12,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเลือกสีได้ 7 สีเลยสำหรับตัว Everest Sport นั่นเองนะครับ แล้วทีนี้ความแตกต่างของรถทั้ง 2 รุ่นเนี่ยถ้าเราเน้นการขับขี่แบบเรียกว่าพาครอบครัวท่องเที่ยวก็ต้องเป็น PPV ใช่ไหมหรือเราเน้นการบรรทุกเน้นการขนของลูกค้าประกอบอาชีพรับเหมานะครับค้าขายก็เป็นกระบะไปนะครับก็อยู่ที่ลูกค้าใช้งานทั่วไปนะเอาไปใช้แบบไหนก็ได้นะครับ ก็เรามาเริ่มกันที่ตัว Everest Sport ก่อนนะครับคันนี้ก็เป็นรถที่ PV เริ่มรุ่นเริ่มต้นที่เน้นการใช้งานนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่เป็นดีเซลนะครับ4สูบแถวเลี่ยงแรงม้า170แรงบิด405 นิวตันเมตรนั่นเองนะครับเป็นรถครอบครัว PV แต่คันนี้เรา wrap สติ๊กเกอร์เป็นสีเทาแลมโบด้วยนะครับสีเทาแลมโบนี่เรียกว่าเป็นสีเหมือนแรปเตอร์นั่นเองนะครับรถเดิมเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับแต่เรา wrap สติ๊กเกอร์เป็นสีเทาแลมโบแบบนี้นะครับก็ราคารถเนี่ยก็ยังไม่รวมชุดแต่งที่เราแต่งให้ลูกค้าคันนี้ไปนะครับ คันนี้แต่งชุดแต่ง Victor เวอร์ชันที่ 2 นะครับ Victor เวอร์ชัน2 เปลี่ยนกันชนนี่กันชนสเกิร์ต Victor เวอร์ชัน2 กระจังหน้าก็เป็นแบบ Victor ของแท้ 100%เลยนะมีไฟ 3 จุดสีส้มแบบนี้นะครับก็กระบะก็มี Victor นะ Everest ก็มี Victor ใส่ได้แบบนี้เลยครับก็อยู่ตามที่ลูกค้าชอบนั่นเองนะครับมาดูเครื่องยนต์กันนะว่าเครื่องยนต์เขามีอะไรบ้างนะสำหรับตัว Everest Sport คันนี้นะครับ นี่ Everest Sport Everest Sport เนี่ยเครื่องยนต์เขาเป็นดีเซล single turbo แรงม้า 170 แรงบิด405นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ single turbo เทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะครับการวางตำแหน่งเนี่ยก็ของเหลว น้ำยาฉีดกระจก น้ำยาหล่อเย็น น้ำมันเบรก รุ่น Everest Sport ถ้าไม่เพิ่มแพ็กเกจยังใช้หม้อลมเบรกอยู่นะครับผมสังเกตว่าเขาจะ มีที่ใส่หม้อลมเบรกอยู่ตัวนี้นะครับยังไม่เป็นหม้อลมเบรกนะครับถ้าเป็นแพ็กเกจ B นะครับก็จะเป็นเบรกแบบไฟฟ้า หรือที่เรียกว่า Electronic Brake Booster นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของรุ่น Stormtrak ของเราคันนี้นะครับเครื่องยนต์เนี่ยเขาก็จะ แบบเดียวกันนะครับแต่แค่เป็นเทอร์โบเรียกว่าเทอร์โบ bi-turbo แรงม้ามีเทอร์โบ 2 ลูก แรงม้า 210 แรงบิด 500 นะครับก็การวางตำแหน่งก็เหมือนกันนะครับ แต่ระบบของรุ่น Stormtrak ขับ4เนี่ยเขาจะเป็นแบบเบรกไฟฟ้าแล้วนะครับเรียกว่า Electronic Brake Booster นะครับที่เรียกว่าใช้กับระบบ Adaptive Cruise Control รถมีการเบรกอัตโนมัติ ก็จะเป็นหม้อลมเบรกแบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับเรียกว่าจับคู่กับระบบเบรกอัตโนมัตินั่นเองนะครับ เครื่องยนต์แบบเดียวกันนะครับ มีเทอร์โบ 2 ลูกนะครับ แรงม้า 210 กับแรงม้า 170 นะครับ ก็ถือว่าคันนี้เกียร์ 10 สปีดกับเกียร์ 6 สปีดนั่นเองนะครับ การขับ ในส่วนของรุ่น Stormtrak ก็จะมีเทอร์โบ 2 ลูกนะครับ เป็น เรียกว่าเป็น bi-turbo นะครับ ก็เรียกว่า 2 แรงม้า 210 เลยนะครับ กับ Everest คันนี้นะครับ single turbo นะครับ แรงม้า 170 เทอร์โบเดี่ยวกับเทอร์โบคู่นะครับ ลูกค้าก็สามารถเลือกใช้งานได้ เกียร์ออโต้ 6 สปีดกับเกียร์ออโต้ 10 สปีดนะครับ ก็เรียกว่าจับคู่กับเครื่องที่เป็นเทอร์โบเดี่ยวกับเทอร์โบคู่นั่นเองนะครับ เครื่องยนต์ก็เหมือนกันนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงก็คือหม้อลมเบรกอย่างที่เห็นก็คือแบบไฟฟ้านะครับที่ผมบอกคือถ้าเป็นระบบ Adaptive Cruise Control เนี่ยจะเป็นหม้อลมเบรกแบบไฟฟ้านะครับ ถ้าเป็นระบบ Cruise Control ก็จะเป็นหม้อลมเบรกอยู่นะครับ จะถือว่าความแตกต่างของทั้ง 2 รุ่นนั่นเองนะครับ เครื่องยนต์ไม่มีอะไรนะครับก็เหมือนกันระหว่าง Everest กับตัว Stormtrak นะครับ พัดลมไฟฟ้านะครับตัวนี้ก็เป็นพัดลมไฟฟ้าที่ทำงานแยกส่วนกับเครื่องยนต์แล้วนะครับ ไม่ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์นะครับทำให้รอบของรถเนี่ยเวลาเราเร่งรอบแซง speed เนี่ยทำให้รถเนี่ยมันทำรอบได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ท่ออินเตอร์นี่มีการรัดข้อต่อต่างๆ ถือว่าแข็งแรงทนทานลูกค้าใช้งานได้ยาวนานเลยนะครับ เราควรเปิดฝากระโปรงครับสัปดาห์ละ 1 ครั้งนะเพื่อเช็คพวกของเหลวระบบไฟต่างๆนะครับ อาจจะมีหนูมากัดแทะสายไฟทำให้รถเราเกิดความเสียหายได้นะครับ เราควรหาสเปรย์เนี่ยพ่นให้ทั่วเครื่องยนต์เลยนะครับ เรียกว่าป้องกันการหนูมากัดแทะสายไฟ หรือระบบ พวกท่อยางต่างๆทำให้รถเกิดความเสียหายนะครับ แล้วก็การรับประกันของรถเนี่ยของตัว Ford ของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเทอร์โบเดียวเทอร์โบคู่รับประกันเท่ากัน 5 ปีหรือไม่เกิน 150,000 โลนะครับ เราเข้าศูนย์เนี่ยปีละหนึ่งครั้งเพื่อเช็คของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ต่างๆนะเดี๋ยวเขาจะมีศูนย์ช่างเนี่ยเขาบริการการเช็คของเหลวต่างๆ ปีละครั้งแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่แบบ AGM ทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็น Stormtrak หรือ Everest นะเป็นแบตเตอรี่ลูกใหญ่นะครับ 12 โวลต์ 80 แอมป์เลยนะครับ ลูกค้าก็สามารถชาร์จแบตมือถือได้นะครับ แล้วก็ ใช้ไฟได้ไฟไม่กระชากแล้วก็ไฟเสถียรด้วยเวลาจ่ายไฟไปภายในห้องโดยสารนั่นเองครับกองฟิวติดกับแบตเลยนะครับท่อน้ำยาเดินใหม่ไม่ผ่านเครื่องยนต์ที่มีความร้อนนะทำให้แอร์เวลาเปิดงานแอร์ในห้องโดยสารเนี่ยถือว่าฟอร์ดเนี่ยแอร์เย็นจัดนะครับแล้วเราเปิดแอร์กลางคืนเนี่ยเราต้องมีผ้าห่มเลยนะคอยติดรถไปเลยนะเพราะว่ารถฟอร์ดแอร์เย็นจัดนั่นเองนะครับคันนี้ก็คือเป็นเครื่อง bi-turbo นะเป็นเครื่องยนต์ท็อปสุดสำหรับรุ่น Stormtrak ขับ 4 นั่นเองนะครับก็เป็น bi-turbo นะคันนี้แรงม้า 210 แรงบิด 500 เลยนะครับกับรุ่น Everest ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ก็เหมือนกันนะครับเครื่องยนต์เหมือนกันนะครับถ้าเราเน้นความเร็วเน้นความแรงก็ต้องเป็น bi-turbo 210 ใช่ไหมถ้าเราเน้นแบบขับใช้งานทั่วไปก็ single turbo แรงม้า 170 อันวางตำแหน่งเหมือนกันซ้ายของเหลวขวาแบตฟิวส์นะครับการใช้งานก็คล้ายๆกันนะครับแล้วก็ในส่วนเครื่องยนต์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นหรือตัวท็อปเนี่ย เครื่องยนต์เนี่ยเขาแบบเดียวกันนะครับมีการเว้นช่องว่างระหว่างเครื่องยนต์นะครับทำให้เวลาลูกค้าขับรถอยู่ลมเข้าไปในเครื่องยนต์เนี่ยอากาศมันไหลหมุนเวียนได้ดีนะครับอากาศของเครื่องยนต์เนี่ยไม่เกิดความร้อนด้วยนะครับก็ถือว่าการวางตำแหน่งของรถ Ford Next Gen ของเราเนี่ยเขาจะมีการวางตำแหน่งของเครื่องยนต์เนี่ยติดกับตัวรถทำให้พื้นที่ด้านหน้าเนี่ยมันมีพื้นที่กว้างมากขึ้นนะครับการเปลี่ยนถ่ายอะไหล่ก็ทำได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับเปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องต่างก็ทำได้ง่ายนะครับ เครื่องยนต์ทั้งสองรุ่นระหว่าง Everest กับ Stormtrak เนี่ยก็เหมือนกันแตกต่างกันแค่ Single Turbo กับ Bi Turbo นั่นเองอย่างที่ผมบอกคือแรงม้า 170 กับแรงม้า 210 นั่นเองนะครับ อ่ะทีนี้ด้านข้างชุดแต่งอะไรกันบ้างระหว่าง Stormtrak กับ Everest นะครับมาด้านข้างเลยนะครับ Stormtrak เขาแต่งเป็นชุดแต่ง Y นะครับเรียกว่าเป็นชุดแต่ง Y ที่ แต่งเฉพาะของ Ford เท่านั้นนะครับกระบะ Ford นี่ชุดแต่ง Y เลยนะครับเป็นสเกิร์ตด้านหน้านะครับสีดำด้านนะครับก็ถือว่าแต่งได้ทั้งตัวกระบะ X Plus Sport Wildtrak Stormtrak แต่งชุด Y ได้แบบนี้นะสีดำด้านนะครับแล้วก็พวกเซ็นเซอร์ระบบเรดาร์เนี่ยจับรถด้านหน้าเนี่ยก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับนี่เซ็นเซอร์จับสัญญาณด้านหน้านะครับระบบ Adaptive Cruise Control ยังใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับเซ็นเซอร์หน้า 6 จุดสำหรับตัว Stormtrak ก็ยังใช้งานได้นะครับเรียกว่าชุดแต่งเราเนี่ยตัดพอดีเป๊ะกับระบบการใช้งานของเดิมจากโรงงานก็ยังใช้งานได้นะครับกล้อง 360 รอบคันมีให้เราสามารถมองรอบคันของตัวรถได้นะครับก็ถือว่าด้านหน้าคันนี้แต่งชุด Y สำหรับตัว Stormtrak นะครับแล้วก็กระจังเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นของ Ford ด้วยนะครับเป็นแบบ Raptor V6 นะแต่เป็นสีดำด้านมีไฟ 3 จุด ตรงกระจังหน้าเป็นแบบ LED แสงสีขาวนะครับแล้วก็มีไฟ AUX Lamp ไฟ AUX Lamp เนี่ยเขาจะใช้เวลาเราขับเข้าป่าเข้าเขา เปิดไฟสูงนะครับเรากดฟ้านก้านไฟเลี้ยวตรงพวงมาลัยเนี่ยไฟ AUX Lamp เนี่ยเขาจะติดพร้อมกับไฟหน้าที่เปิดไฟสูงนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเราเข้าป่าเข้าเขาที่มันไม่มีแสง หรือว่าไฟตัวนี้สว่างตาแตกเลยนะครับ ไฟหน้าแบบ Bi-Matrix นะครับกับรุ่น Stormtrak ขับ 4 กับไฟหน้าแบบ LED ข้อแตกต่างก็คือถ้าเราขับกลางคืนถ้ามันไม่มีแสงนะครับ ไฟ bi-matrix เนี่ยเขาจะปรับลำแสงให้อัตโนมัติยิงไปด้านข้างซ้ายขวานะครับลูกค้าไม่ต้องมาคอยปิดเปิดไฟแบบ manual แล้วนะครับนี่เป็นแบบ auto เลยนะครับเขาจะมีเลนจับแสงอยู่บนกระจกนะครับลูกค้าก็สามารถใช้งานได้แบบอัตโนมัติเลยนะครับกับไฟที่เป็นแบบ LED แบบตัวนี้นะครับไฟ LED เนี่ยเขาจะมี 3 หลอดนะ บน 3 ล่าง 3 อันนี้คือไฟต่ำไฟสูงคือด้านล่างนะครับก็คือว่าถ้าเราขับกลางคืนเนี่ยถ้ารุ่นสปอร์ตเนี่ยถ้าไม่แพ็กเกจเนี่ยเขาจะเปิดปิดไฟอัตโนมัติ แต่ถ้าไฟสูงเนี่ยก็ต้องเป็นตัวที่เป็นแพ็กเกจเขาจะมีการเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติครับแต่ถ้าเป็นตัวธรรมดาเนี่ยก็แค่เปิดปิดไฟธรรมดาเท่านั้นเองนะครับก็ออปชั่นกับออปชั่นเริ่มต้นกับตัวออปชั่นท็อปเนี่ยก็แตกต่างกันนะลูกค้าก็สามารถเลือกออปชั่นแต่ละรุ่นได้นะครับทีด้านหน้านะครับก็ข้อแตกต่างระหว่างไฟ matrix กับไฟ LED ธรรมดานะครับความสว่างเนี่ยก็คือเท่าเทียมกันนะแต่การจะมีการที่เราจะเปิดปิดอัตโนมัติเนี่ยก็สู้ by matrix ไม่ได้นะครับทีนี้ด้านข้างแต่งอะไรบ้างรุ่น Everest แต่งเป็นชุดแต่ง Victor ก็จะมีซุ้มล้อเป็นแบบเรียบสีดำด้านแบบนี้นะครับกับชุด Stormtrak เป็นชุด Y 6 นิ้วสีดำด้านแบบนี้ครับก็แต่งเป็นสไตล์กระบะออฟโรดกับเป็นรถ PV ครอบครัวแต่งเรียบหรูสวยงามนะครับก็แยกชุดแต่งกันไปนะครับแล้วตัว Stormtrak เนี่ยคันนี้เขามีการเปลี่ยนปีกนกเป็นของออปชั่นนะครับ แบบนี้เป็นสีแดงแบบนี้ก็อาจจะมีการยกหน้า 1 นิ้วนะครับนี่ก็ต้องเปลี่ยนปีกนกเป็นของออปชั่นนะเพื่อให้องศาของรถเนี่ยมัน smooth เวลาเราขับเข้าโค้งความเร็วนะครับรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวารถจะไม่โยกไม่โยนนะครับช่วงล่างก็จะ smooth ดีขึ้นนะครับ แล้วช่วงล่างของตัว Everest มีปีกนกบนล่างซ้ายขวานะครับปีกนกเนี่ยเป็นเหมือนก้ามนะครับคอยยึดรถไว้นะครับไม่ว่าเราจะยกหรือไม่ยกนะปีกนกก็คือเป็นเหมือนกล้ามคอยยึดรถไม่ให้รถมีการโยกการโยนที่ง่ายขึ้นนะครับ แล้วทีนี้ช่วงล่างยางมีอะไรบ้างนะครับ ของรุ่น Stormtrak เนี่ยเราใช้เป็นยาง Toyo Open Country RT นะครับ 275/55 R20 ยางขอบ 20 เป็นยางเรียกว่าเป็นยางออฟโรดเลยนะครับแต่ขับทางเรียบก็ขับได้นะครับยางก็ไม่ค่อยมีเสียงนะตัวนี้นะครับก็ถ้ามีเสียงเนี่ยก็จะอาจจะขับที่ความเร็ว 60-80 ขึ้นไปนะครับเพราะว่าเป็นยางกึ่งทางเรียบกึ่งออฟโรดนั่นเองครับกับยางที่เป็นของโยโกฮาม่า เป็นยางเกรดญี่ปุ่นนะครับยางเกรดญี่ปุ่นทั้งคู่นะครับแต่การใช้งานลูกค้าไม่เหมือนกันนะครับถ้าเป็นของโยโกฮาม่าเนี่ย265 50 R20 เป็นยางที่เรียกว่าขับทางเรียบหรือว่าที่เรียกว่าเป็นยางซิ่งยางเรียกว่านักแข่งก็เลือกใช้นะครับแบบนี้ลายสปอร์ตแบบนี้ก็เรียกว่าเป็นยางซิ่งนะครับใช้ความเร็วได้นะครับยางของโยโกฮาม่าตัวนี้เป็นยางซิ่งเลยนะครับก็265 50 R20 เป็นยางแก้มบางหน่อยนะครับเพราะว่ายางที่วิ่งทางเรียบเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเน้นออฟโรดยางแก้มก็จะทำมาเฉพาะซีรีส์ยางเท่านั้นนะครับใส่แม็กเลนโซ่รุ่นจากเกอร์เวนตัสสีดำด้านนะครับก็ถือว่าลายสวยงามแบบนี้เลยนะครับเท่ๆแบบนี้นะครับก็สวยงามเลนโซ่เขามีหลายลายให้ลูกค้าเลือกนะครับมีทั้งเลนโซ่จาด้ามีเวนตัสนะครับนี่จาด้ารุ่นนี้น่าแบบนี้ ถ้าเลนโซ่เนี่ยเขาจะมีลายที่เป็นกระแสก็จะมีจาด้า สีดำด้านกับเลนโซ่เวนตัสนะครับก็2ลายที่ให้ลูกค้าเลือกได้นะครับใส่ด้วยกันได้ทั้ง Everest แล้วก็กระบะนั่นเองนะครับ ระบบเบรก ABS ป้องกันล้อล็อกนะครับ EBD การกระจายแรงเบรกแบบอิเล็กทรอนิกส์ ESP ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวรถมี ROM การวิความแล้วก็มี HLA Hill Run Assist รถออกตัวบนทางลาดชันระบบปลอดภัยถือว่าครบครันทั้ง 2 รุ่นเลยนะแต่กระบะเขาจะมี diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าเข้ามาช่วยด้วยนะครับ Diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าเนี่ยก็จะเป็นการที่ให้รถเราล้อหลังหมุนเท่ากัน ให้เราสามารถขับทางออฟโรดได้ง่ายขึ้นด้วย ที่เป็นหลุมเป็นบ่อล้อหลังจะหมุนเท่ากัน แล้วก็ทำให้รถเนี่ยสามารถขับขี่บนออฟโรดได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับจะมีเฉพาะที่เป็นตัวขับ4นะครับจะมี diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าเข้ามาสำหรับตัวกระบะแล้วก็ Everest นั่นเองนะแต่ Everest สปอร์ตเนี่ยถ้าขับ 2 ก็จะไม่มีระบบตัว diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้ามานะครับอ่ะมาด้านข้างกันบ้างนะครับ แก้มข้างทั้ง 2 รุ่นนะครับก็จะมีคำว่า bi turbo กับไม่ bi turbo bi turbo ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่เป็น bi-turbo นะครับ2ลูกกับ single turbo ที่เป็นเทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะครับแก้มข้างเราก็สามารถดูได้ว่ารถคันนี้ เทอร์โบเดี่ยวหรือเทอร์โบคู่นั่นเองนะครับแก้มข้างก็สามารถระบายความร้อนได้นะครับ ด้านข้างนะครับก็เขาจะมีตัวอะคริลิกที่บ่งบอกว่ารถคันนี้เป็นรุ่นไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น Stormtrak ก็จะเป็นอะคริลิกสีดำตัดสีแดง หรือสปอร์ตก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับลูกค้าก็สามารถแยกรุ่นได้นะครับแล้วก็บันไดข้าง side step จากโรงงานเดิมนะครับนี่สีดำแบบนี้เลยนะครับสามารถขึ้นเหยียบได้นะครับเขาจะมีตัวเขาเรียกว่าเป็นปุ่มๆเนี่ยสามารถขึ้นเหยียบได้กันลื่นได้ด้วยนะครับลูกค้าก็เท้าเลอะเท้าเปียกสามารถขึ้นเหยียบได้ใช้งานได้จริงนะครับแข็งแรงทนทานเลยสำหรับตัวบันไดข้างที่มาจากโรงงาน side step เดิมแบบนี้นะครับ แล้วก็กล้อง300องศานะครับอันนี้ก็มาเฉพาะตัวที่เป็นตัวท็อปสุดเท่านั้นนะครับถ้าเป็น Everest Sport เนี่ยถ้าเป็นแพ็กเกจ B เขาก็จะมีกล้อง360องศาให้นะครับก็ถือว่าลูกค้าสามารถเลือกออปชันเลือกสเปคได้นะครับกล้อง360องศารอบคันนะครับมีเซ็นเซอร์ blind spot เราขับรถอยู่รถมาด้านข้างซ้ายขวาเซ็นเซอร์ blind spot จะเป็นกระพริบสีส้มๆตรงกระจก เราสามารถมองเห็นรถได้เลยว่ารถมาด้านข้างซ้ายขวานั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นระบบเซ็นเซอร์รอบคันนะครับทั้ง blind spot ทั้งกล้อง360นั่นเองนะครับประตูมือเปิดนะครับก็ทำเป็นสีดำด้านเรามีครอบเบ้ารองมือให้ด้วยนะครับนี่สีดำด้านแบบนี้เลยนะครับกุญแจเนี่ยก็คือ smart keyless เราสามารถปลดล็อกรถหรือล็อกรถเนี่ยอยู่ในปุ่มเดียวกันกรณีถ้าลูกค้าถือกุญแจอยู่ในตัว ถ้าเราจะ ล้วงเปิดประตูก็ล้วงได้เลยนะเพราะว่ากุญแจของเราเป็นแบบ keyless นั่นเองนะครับเราจะล็อกรถก็แค่สัมผัสรถก็จะล็อกโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับแล้วทีนี้ด้านข้างของรถ Everest กับตัวกระบะเนี่ยเขาก็จะมี กันสาดติดเพิ่มเติมให้นะครับฟิล์มติดแล้วนะครับพร้อมส่งมอบลูกค้านะครับถ้าเป็น Stormtrak เนี่ยเราหลังคาเนี่ยเขาก็จะเหมาะกับการที่ขับขี่แบบออฟโรดด้วยนะครับมีการที่เรียกว่ารัดราวหลังคาสามารถลูกค้าสามารถ ขนสัมภาระได้นะครับหรือเสริม rack ราวหลังคาก็สามารถทำได้นะครับ แบบนี้เลยนะครับก็เหมาะกับลูกค้าที่เน้นการขับขี่แบบออฟโรดนะครับสามารถขนสัมภาระได้เสริมตะแกรงเหล็กก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็น Everest เนี่ยเขาจะเป็นการแบบใช้แบบหนีบ แบบนี้นะครับเราก็สามารถติดตะแกรงเหล็กได้เช่นเดียวกันนะแต่ต้องแบบหนีบเท่านั้นนะครับถ้าเราแบบรัดก็ต้องเป็นพวกที่เป็นกระบะเท่านั้นนะครับในการใช้งานนะครับ ก็ทั้งสองรุ่นนะครับ Stormtrak กับ Everest เนี่ยก็ความแตกต่างที่ลูกค้าใช้งานนะครับชอบเน้นครอบครัวพาครอบครัวท่องเที่ยวหรือเน้นการบรรทุกก็กระบะ ไปนะครับด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเนี่ยก็ แคสซี่ชิ้นเดียวสำหรับตัวกระบะฟอร์ดของเรานะครับมีโช้คนะครับมีโช้คเป็นแบบ monotube นะครับมีโช้คการออกแบบโช้คเนี่ยก็จะเป็นแบบกากบาทนะครับกากบาทเนี่ยก็เป็นโช้คที่เรียกว่าการทรงตัวนะครับให้ดีขึ้นในการเวลาลูกค้าเลี้ยวเข้าโค้งความเร็วเนี่ยรถมันทรงตัวได้ดีนะครับ เรามีเรียกว่ามีเหล็กเชื่อมแคสซีฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับแคสซีช่วงล่างนะครับกับ Everest ที่เป็นโช้คบวก coil spring นะครับ ก็คือว่าโช้คเนี่ย ของ Everest เนี่ยจะมีโช้คบวก coil spring ก็จะเพิ่มความนิ่มให้กับช่วงล่างช่วงล่างเรามี Watt link นะครับ Watt link ก็เป็นเหมือนกล้ามนะครับคอยยึดรถไว้นะครับถ้าเราเน้นความนุ่มก็ต้องเป็น Everest เพราะว่าเขามี Watt link ในการช่วยให้รถเนี่ยมีความนุ่มมีการโยกการโยน Watt link ก็จะเป็นเหมือนกล้ามคอยดึงรถไว้ไม่ให้รถมีการโยกการโยนที่ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ระบบ diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าเนี่ยก็4ล้อทั้งกระบะแล้วก็ Everest เลยนะครับ Everest เนี่ยก็จะมีตัวเริ่มต้นจนตัวท็อปนะที่เป็น diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าแต่ถ้าเป็นกระบะเนี่ย ที่เป็น diff lock เฟืองท้ายไฟฟ้าเนี่ยก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ตัวที่เป็น Wildtrak Stormtrak Raptor ขึ้นไปนะครับถือว่าเป็นระบบเบรกอัตโนมัติที่ทำงานร่วมกับระบบ Adaptive Cruise Control นะครับลูกค้าก็สามารถเลือกออปชันเลือกสเปคได้ในการใช้งานของเรานั่นเองนะครับ มาด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายเนี่ย ระหว่าง กระบะกับ Everest เนี่ย เรามา Stormtrak ก่อนนะครับการใช้งานนะครับถ้าลูกค้าแบบ มีของสัมภาระ เดินทางกระเป๋าเราสามารถยัดเข้าไปได้เลยเพราะว่าอันนี้มันเป็น roller lid ที่ติดมาจากโรงงานฟอร์ดเลยนะครับแบบนี้แต่ราคาคันนี้เขาจะเพิ่มอีก 50,000 บาทนะถ้าเป็น roller lid จากโรงงานฟอร์ดนะครับก็เพิ่มไปอีก 50,000 กับราคาตัวรถนะครับก็ถือว่าลูกค้าก็สามารถขนสัมภาระได้นะครับใส่กระเป๋าเดินทางยัดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ปิดกระบะได้เลยนะครับและการล็อกกระบะเนี่ยเราแค่กด รีโมท กระบะตัวนี้ก็จะล็อกตามประตูรถ center lock นั่นเองเราไม่สามารถเปิดประตูได้แบบนี้นะครับนี่ถือว่าระบบความปลอดภัยที่ฟอร์ดเขามีมาตั้งแต่ตัวที่เป็น roller lid โรงงานเนี่ยสามารถล็อกจากประตูรถได้เลยนะครับนี่เราไม่ต้องมาตกแต่งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับเพราะว่า ระบบล็อกจากรีโมทได้เลยนะครับและ Everest บ้างนะครับ ถ้าเป็นรถครอบครัว PV เนี่ยถ้าลูกค้าบรรทุกของ แบบไหนบ้างนะครับบรรทุกของเนี่ยต้องบอกว่ารถเขาสามารถปรับพับนอนได้2เบาะแถว2แถว3ได้เลยนะครับ เบาะแถว2แถว3สามารถพับนอนได้นะครับลูกค้าจะเดินป่าเข้าเขาไปแคมปิ้ง จะให้พื้นที่ ห้องโดยสารเนี่ยมันกว้างขึ้นแล้วก็พับเบาะนอนได้นะครับก็ถือว่าสามารถขนของได้นั่นเองนะครับ เป็นรถครอบครัว PV 7ที่นั่งเลยนะครับวันหยุดสุดสัปดาห์เราไม่ขนของแต่เราจะพาครอบครัวเราไปเที่ยวแล้วก็ให้ผู้โดยสารเนี่ยที่เป็นเด็กหรือผู้สูงอายุเนี่ยขึ้นนั่งได้เลยนะเป็นรถ7ที่นั่ง PV ที่สามารถขนของได้แล้วก็บรรทุกผู้โดยสารได้บรรทุกของได้เช่นเดียวกันนะครับฝาท้ายก็เป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะแบบนี้ โอเคแล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในของรถ Stormtrak กับรถ Everest กันบ้างนะครับว่าภายในเขามีการใช้งานออปชันแบบไหนกันบ้างนะครับ ภายในของรุ่น Stormtrak ขับ 4 ของเรานะครับก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับปรับได้ถึง 4 ทิศทางนะครับมีระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ เรียกว่ามีระบบการลดออกเลนหรือ Lane Keeping นะครับแล้วก็มี limit ก็คือจำกัดความเร็วล็อกความเร็วบนพวงมาลัยลูกค้าก็สามารถใช้งานได้ใช้รถวิ่งโดยอัตโนมัติพร้อมระบบเบรกช่วยก็สามารถใช้งานได้ตรงแป้นพวงมาลัยนั่นเองนะครับ จอ 12.4 นิ้วนะครับสำหรับรุ่น Stormtrak ไม่ว่าจะเป็นขับ 2 ขับ 4 สามารถ วัดค่าต่างๆนะครับของตัวจอกับตัวรถได้เลยนะครับนี่เรากด 3 ขีดบนพวงมาลัยนะลูกค้าก็สามารถวัดค่าได้เลยนะว่ารถเราเนี่ยจะตั้งค่าเซตค่าแบบไหนในการใช้งานนะครับกด 3 ขีดพวงมาลัยแล้วก็ดูได้เลยนะครับแล้วก็การเช็คของน้ำมันเครื่องเนี่ยเราสามารถเช็คของน้ำมันเครื่องของรถได้นะว่าเราวิ่งไปกี่กิโลน้ำมันเครื่องของเราเนี่ยมีกี่เปอร์เซ็นต์ที่ต้องถ่ายนั่นเองนะครับดูได้จากจอ 12 นิ้วได้เลยนะครับของตัวน้ำมันเครื่องเท่านั้นนะครับ แล้วทีนี้จอกลางจอ Sync 4A 12 นิ้วนะครับต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้นะครับ เรียกว่าเราสามารถตั้งค่าเซตค่าต่างๆจากจอ Sync 4A 12 นิ้วได้เลยนะครับนี่ในหลายๆคลิปที่ผมเคยบอกอธิบายไปแล้วนะครับการใช้งานตั้งค่าแบบไหนบ้างนะครับ ปรับแอร์แบบออโต้นะครับแล้วก็เรียกว่ามีที่ชาร์จ wireless ด้วยนะครับมี USB Type C คอนโซลกลางนะครับด้านล่างนะครับ เกียร์ออโต้แบบ speed เป็นแบบ e-shifter นะมีเกียร์ manual เราสามารถ select shift บน6เกียร์ได้10 speed เลยนะครับนี่มีเกียร์ manual ให้ด้วยนะครับ มีระบบปรับออฟโรดได้นะครับระบบถอยจอดเทียบข้างแล้วก็เข้าซองอัตโนมัตินะครับมีระบบ traction control นะครับ มีการปรับโหมดออฟโรดถึง 6 โหมด 2 high 4 high แล้วก็ 4 low ในการปรับโหมดออฟโรดนะครับนี่เราหมุนไปทางซ้ายเลยนะครับหน้าจอเขาก็จะขึ้นให้เราได้การปรับโหมดออฟโรดถึง 6 โหมดมีปกติ Eco นะครับลากพ่วง ถนนลื่นนะครับแล้วก็โคลนร่องแล้วก็ทรายนะครับในการปรับโหมดออฟโรดถึง 6 โหมดภาพกราฟิกต่างๆก็จะเปลี่ยนไปตามโหมดที่ลูกค้าเลือกนั่นเองนะครับพอเราใช้งานโหมดขับ 4 ครบแล้วนะครับเราก็จะปรับไปที่โหมดขับ 2 เราก็เลื่อนมาทางซ้ายนะครับ ให้โหมดมันเลื่อนไปที่โหมดปกตินะครับรถก็จะขับเคลื่อน2ล้อแบบปกตินั่นเองนะครับเราไม่ต้องมาคอยปรับขับ2กับ4แล้วนะครับก็ถือว่าเป็นระบบอัตโนมัติในการปรับขับขี่ออฟโรดได้เลยนะครับภายในของรุ่น Stormtrak เนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นตัวท็อปนะครับถือว่าลูกค้าก็ได้ออปชันที่มัน ท็อปขึ้นนะครับมีระบบเบรกอัตโนมัตินะครับมีระบบจอ Sync 12 นิ้วต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ภายในสวยงามแบบนี้เลยนะครับสำหรับรุ่น Stormtrak ขับ 4 ของเรานะครับ แล้วทีนี้เราไปดู Everest กันบ้างนะครับ เรามาอยู่กันที่กับรุ่นรถ Everest Sport นั่นเองนะครับคันนี้ไม่ได้เป็นแพ็กเกจ B นะครับเป็น standard เดิมจากโรงงานนะครับออปชันก็จะไม่ท็อปเหมือนตัว Stormtrak ขับ 4 นะครับออปชันมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะมาเจาะลึกกันนะครับออปชันการใช้งานนะครับจอ 8 นิ้วแบบดิจิตอลนะครับถ้าเป็นรุ่น Stormtrak ไม่ว่าจะเป็นขับ 2 ขับ 4 จอเขาจะเป็นจอ 12 นิ้วนะครับก็เป็นจอใหญ่ๆเลยนะครับถ้าเป็น Everest ทุกรุ่น 10 Sport จะเป็นจอแค่ 8 นิ้วเท่านั้นนะครับการใช้งานวัดค่าต่างๆก็อยู่ที่พวงมาลัยด้านขวาทั้งหมดเลยนะครับ My View เดินทางน้ำมันนะครับออฟโรดการลากจูงต่างๆการวัดค่าของน้ำมันเครื่องลูกค้าก็สามารถดูปริมาณเปอร์เซ็นต์ของน้ำมันเครื่องได้นะครับผ่านจอดิจิตอล8 นิ้วเลยนะครับคุณผู้หญิงคุณผู้ชายที่ไม่ค่อยชอบเปิดฝากระโปรงดึงการวัดมาเช็ค เราดูจากจอ Sync จอ 8 นิ้วดิจิตอลได้เลยนะครับก็ถือว่าการใช้งานง่ายๆ ผ่านระบบ oil light ของตัววัดค่าน้ำมันเครื่องนะครับพวงมาลัยของตัวสปอร์ตตัวธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นแบบ cruise control นะครับไม่มีระบบเบรกอัตโนมัติเหมือนรุ่น Stormtrak นะครับ limit ก็คือการจำกัดความเร็วนะครับ การจำกัดความเร็วเนี่ยลูกค้าขับบนทางด่วน ลูกค้าจะให้รถเราวิ่งความเร็วจำกัดในการใช้งาน แล้วก็กด limit แล้วก็กดเซตความเร็วเข้าไปนะครับ หน้าจอเขาจะฟ้องว่าให้เราจำกัดความเร็วที่เท่าไหร่ เป็นตัวเลขสีเขียวแบบนี้นะครับ รถก็จะวิ่งโดยความเร็วจำกัดที่เราล็อกไว้เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ระบบ cruise control เราขับทางออกต่างจังหวัดความ หรือว่าถนนโล่งๆ ยาวๆเนี่ยเราให้รถเราวิ่งโดยอัตโนมัตินะครับ เรากด cruise control เข้าไปนะครับ แล้วก็เซตความเร็วว่าจะให้รถเราวิ่งความเร็วเท่าไหร่อัตโนมัตินะครับเราก็เซตได้เลยนะครับ แต่ระบบ cruise control เนี่ยจะไม่เหมือนกับระบบ Adaptive Cruise Control Cruise Control จะเป็นช่วยเหลือผู้ขับขี่และไม่มีเบรกช่วย แต่ถ้าเป็น Adaptive Cruise Control มีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่และก็มีเบรกช่วยด้วยนะครับ จอ Sync 4A 10 นิ้วนะครับ เป็นรุ่นไม่แพ็กเกจสำหรับตัว Everest Sport นะครับ จอ Sync 10 นิ้ว มีการตั้งค่า มีการเซตค่าต่างๆ ผ่านจอ Sync ได้เลยนะครับ มีระบบออโต้โฮเบรกมือไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ใช้งานได้นะครับนี่ ลูกค้าก็เซตค่าต่างๆ ผ่านจอ Sync 10 นิ้วได้เลยนะครับ เปิด CarPlay Android Auto นะครับหรือ Apple CarPlay ก็ผ่านระบบบลูทูธเช่นเดียวกันนะเปิดบลูทูธที่โทรศัพท์แล้วก็ลิงก์กับตัวจอได้เลยนะครับ เกียร์ออโต้แบบ 6 สปีดนะครับมีการใช้เกียร์แบบ manual ด้วยนะครับนี่เป็นตัว M สามารถบวกลบที่ 6 เกียร์ได้นะครับแต่ถ้าเป็น Stormtrak ขับ 4เขาจะเป็นแบบ e-shifter แบบ 10 สปีดนะครับแต่ถ้าเป็น Everest เนี่ยก็จะเป็นเกียร์ 6 สปีดแบบ CVT แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นเหมือนเป็นก้านที่เราต้องเข้าเกียร์อยู่นะครับ เบรกมือไฟฟ้าคอนโซลกลางนะครับในการใช้งานนะครับแล้วก็มีการปรับโหมดถึง 4 โหมดสำหรับตัว Everest Sport ขับ 2 นะครับโหมดแรกคือปกติ โหมด 2 คือประหยัด โหมด 3 คือลากพ่วง โหมด 4 คือถนนลื่นนะครับในการปรับโหมดถึง 4 โหมดนะครับในการปรับขับขี่ ขับ 2 นั่นเองนะครับ มีระบบเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ระบบ traction control นะครับในการปรับ อัตโนมัติของตัวรถนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าระบบรอบคันของตัว Everest เนี่ยก็ถือว่าเป็นระบบออโต้อยู่แล้วนะครับลูกค้าแค่อาจจะเปิดปิดระบบก็แค่สัมผัสแค่นั้นเองนะภายใน Everest Sport เนี่ยก็ถือว่าสวยงามนะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเน้นการใช้งานทั่วไปนะสำหรับตัว Everest Sport นั่นเองนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ พี่เป็นทุกท่านวันนี้ผมก็ได้เอารถทั้ง 2 รุ่นเนี่ยมาเปรียบเทียบออปชั่นสเปคระหว่างตัวท็อปสุดของรุ่น Stormtrak คันนี้ตัวขับ 4 กับ Everest ตัวที่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับสปอร์ตคันนี้นะครับก็ถือว่าออปชั่นต่างกันการใช้งานก็ต้องต่างกันอยู่แล้วนะครับคันนี้ราคารถ 1,414,000 เป็นตัวท็อปสุดของรุ่น Stormtrak กับ Everest Sport 1,507,000 บาท ไม่มีแพ็กเกจ B นะถ้าแพ็กเกจ B ก็จะเพิ่มอีก 58,000 ก็จะได้ออปชั่นเหมือนกับตัวที่เป็น Stormtrak ขับ 4 คันนี้มีกล้อง 360 รอบคันระบบเบรกอัตโนมัติเหมือนกันนั่นเองนะครับ ทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้ครับเรามีเจ้าที่ทำสัญญาถึงบ้านส่งมอบรถถึงบ้านกันเลยนะครับจองออนไลน์ปลอดภัย100%แน่นอนสำหรับช่อง ฟอร์ด แอปเปิล นั่นเองนะครับสนใจก็โทรสอบถามได้เลย 065-212-0806 นั่นเองนะครับโทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยสำหรับ ฟอร์ด แอปเปิล นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ฟอร์ด แอปเปิล ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหรือไลฟ์สด หรือมีรถแต่งสวยๆให้พี่แฟนเพจได้ดูในทุกวันนั่นเองนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ